MQDC ยกโลกเสมือน Metaverse Translucia เข้าสู่วงการอสังหาค่ะ ตอนนี้ค่ะบริษัท MQDC นะคะหรือที่เราเรียกกันว่า Magnolia นะคะเขาจะทำการที่จะยกโลกเสมือนจริงนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า Metaverse Translucia นะคะเข้ามาสู่วงการอสังหาเป็นรายแรกค่ะ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะงงว่า Metaverse คืออะไรนะคะพี่วิก็อยากจะแนะนำเลยถ้าอยากจะรู้ลึกๆนะเข้าไป search ใน Google นะคะแต่พี่จะมาเล่าให้ฟังเป็นคร่าวๆนะคะจริงๆแล้วคำว่า Metaverse นะคะมันก็คือจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากตั้งแต่ปี 2535 คือหลายสิบปีแล้วนะมันเริ่มมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ค่ะชื่อว่า Snow Crash นะคะเป็นนิยายที่เขาเหมือนกับว่าพยายามสร้างให้เหมือนโลกเสมือนจริงถ้าหลายๆคนเนี่ยจะไปเล่นเกมนะถ้าเคยไปเล่นเกมนะคะที่เขามีการใส่แว่นแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็มีการยิงปืนอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะคือหนึ่งใน Metaverse นะคะที่กำลังพูดถึงคือเมื่อเราใส่แว่นแล้วเราจะมองเห็นสิ่งรอบๆตัวเสมือนจริงแต่มันไม่มีจริงค่ะ และคำว่า Metaverse เนี่ยทำไมมันถึงมาโด่งดังณตอนนี้ก็เพราะว่า Mark Zuckerberg ค่ะเขาเนี่ยเป็นคนที่ออกมาประกาศเลยว่าต่อไปนี้นะคะบริษัทโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยเขาจะนำรูปแบบนะคะจะเป็นโซเชียลมีเดียที่มีการพัฒนาเป็นระบบ Metaverse เอา Metaverse มาใช้เท่านั้นแหละค่ะพอ Facebook ประกาศปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เลยมาฮือฮาว่า Metaverse คืออะไร Metaverse คืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหนึ่งสิ่งนะคะที่ Mark Zuckerberg เขาประกาศค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำเหมือนจออันนี้ที่ใส่แบบเนี้ยแล้วก็ให้คนเนี่ย ดูทำสิ่งใดๆต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันเกิดการที่มีโลกเสมือนจริงกับในการที่เราเข้าอยู่ในโซเชียลมีเดียนะคะทีนี้เรากลับมาดูที่บริษัท Magnolia ค่ะตอนนี้ค่ะทาง MQDC หรือ Magnolia นะคะที่เขาทำโครงการอสังหาต่างๆนะคะเป็นโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะเป็นเจ้าแรกที่จะนำ Metaverse นะคะ Translucia เนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการอสังหาค่ะเพราะเขามีความคิดว่าการที่เราอยู่ในวงการอสังหาอยู่ในอสังหาแล้วก็ทุกอย่างโลกเสมือนจริงเหมือนกับว่าเราเข้าไปในบ้านนะคะเหมือนใส่แว่นนะพี่เต้ตีต่างนะเหมือนใส่แว่นแล้วเราเข้าไปในบ้านสามารถที่จะกดติดสั่งของได้หรือว่าเราเดินไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะแบบว่า มีเชลฟ์ขึ้นมาแล้วก็เราเลือกของสั่งของได้แล้วของก็มาส่งเราที่บ้านอะไรแบบนั้นนะคะในอนาคตมันเหมือนโลกอนาคตมันเหมือนโลกที่ โลกอนาคตกับโลกจริงที่เอามารวมกันนะคะซึ่งการที่บริษัท Magnolia Quality Development นะคะเขาได้คิดว่าเขาจะทำโลกเสมือนจริงนี้ในวงการอสังหาเขาก็ไปร่วมมือนะคะแล้วก็จับมือกับบริษัท T&B Global Media นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เป็น Entertainment รายใหญ่ค่ะบริษัท T&B นี้นะคะเขาเป็นบริษัทที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งบริษัทเขาเนี่ยก็อยู่ในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาหรือว่า NASDAQ ด้วยนะคะ ทั้ง T&B แล้วก็ทาง Magnolia เนี่ยเขาก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างสรรค์วงการอสังหาให้มีความเสมือนจริงหรือ Metaverse ที่เราเรียกกันนี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้เขาวางไว้แล้วว่าเขาจะใช้เงินลงทุนหมื่นล้านไปจนถึงแสนล้านเลยละค่ะ แล้วเขาก็จะสร้างเป็นอาณาจักร เหมือนอาณาจักรเป็นโหน่าจะเป็นเรียกว่าอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ใช่แค่หมู่บ้าน มันจะเป็นอาณาจักรที่เหมือนเป็นโลกจริงณปัจจุบันนะ แล้วก็เอาโลกเสมือนจริงในอนาคตเข้ามาใส่ ซึ่งจริงๆแล้วภาพนี้เราก็ยังนึกไม่ออกเนอะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พี่ก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ให้หลายๆคนได้ติดตามนะว่าจริงๆของเรากับโลกเสมือนจริงของทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเข้ามาใช้ชีวิตกับเราได้อย่างไร อย่างที่เราดูหนังไซไฟต่างๆเนอะที่แบบว่ามันสามารถกดติ๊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 ดแล้วก็ของมาส่งเราหรือว่าเราจะไปเดินอยู่ที่บ้านแล้วเราก็จะแบบว่า หลับตาไปเดินช้อปปิ้งต่างๆ เห็นของสั่งของได้ อะไรแบบนี้ซึ่งเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้นะ ซึ่งตอนนี้เราในอนาคตเนี่ยพี่เชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจริงแหละ เมื่อมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขามีไอเดียและมีความคิดและเขามีความเชื่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการอสังหาค่ะทาง MQDC เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันสามารถทำได้จริงนะคะ ส่วน T&B Global เนี่ยเขาก็ถนัดในเรื่อง Entertainment อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการมารวมตัวกันนี้เขาก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะทำให้วงการอสังหาเนี่ยบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผู้บริโภคค่ะ ก็คือเขาต้องการที่จะส่งความสุขให้ผู้บริโภคนะคะ ทั้งความสุขความสะดวกสบายไลฟ์สไตล์ชีวิตต่างๆ ที่ไม่ต้องออกเดินทางไปไหนมากมายนะคะ อยู่กับที่อยู่กับโลกเสมือนจริง แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตกับมันได้ อันนี้คือคอนเซปต์อย่างหนึ่งนะคะ ยังไงก็แล้วแต่พี่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองติดตามดูนะว่ามันเป็นยังไงค่ะ